ที่เขาว่ากันว่า Hades เนี่ยมีเลือดเยอะที่สุด คืออึดที่สุดในเกมเนี่ย จริงหรือเปล่า มันจะแน่สักแค่ไหนกันเชียว เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat ในช่วง Battle Cat Lab นั่นเอง วันนี้นะครับ อยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นมา เอ๊ะ ไอตัวละครในเกมเนี่ย เลือดที่เยอะที่สุดเนี่ย มันคือใครวะ ผมจำได้ว่ามันคือไอ้ Hades อะที่มันเป็นตัว Uber Rare นะ วันนี้ผมก็เลยจะเอา Hades เนี่ย ไปใส่เดี่ยวนะครับ แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าการใส่เดี่ยวในครั้งนี้นะ ผมจะไม่เอาไปใส่เดี่ยวกับด่านที่มันแบบพิเศษโหดๆเลยขนาดนั้นนะ เพราะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าด่านพวกนั้นเนี่ยมันเป็นด่านที่ต้องใช้กลยุทธ์ขั้นสูงมากๆเลยการใส่เดี่ยวเนี่ย แน่นอนว่าด่านที่ผมจะใส่เดี่ยวนะ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือ Into the Future นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นด่านพวก Cat of Cosmos เนี่ย มันมีพวก skill warp อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าสมมติเป็นแมวที่ไม่มีตัวกันวาบไปเนี่ย ยังไงก็ไม่ผ่านแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่าว่า ถ้าไปสู้กับไอพี่เสือทะเลเนี่ย Hades จะยืนไหวหรือเปล่า มาดูความอึดของ Hades กันเลยดีกว่า เริ่มเลย มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับผม ก็อ่าผมไม่ได้หยิบไอ้ลีดแคทมานะ ผมลืม เดี๋ยวผมรอเงินมันออกทีเดียวเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ สองพัน แล้ว เดี๋ยวก็ถึง ให้ไอ้ไอ้ฮิปโปโปนี่มันเดินมาจนถึงก่อนก็ได้ มาดูกันว่า Hades เนี่ยมันจะอึดอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า มาลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ผมเอา combo ที่เป็นอ่าปล่อยตัวละครเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความอึดให้แบบระดับนิดหน่อย หมา มาดี มาดูกันว่า Hades เนี่ยจะอึดอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่านะครับผม เอาละ มา โอ้โหเป็นไง จริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้อัพอ่า talent ให้ Hades นะครับ คือ Hades เนี่ยมันมี talent ที่จะเพิ่มเลือดได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็อ่ามีการป้องกันสถานะต่างๆได้อีก แต่ว่านี้ผมแค่มีแค่นี้เองนะครับ เอ้ามีกันวาบนี่ว่า เอ้าถ้ามีกันวาบก็ไปสู้ก็ได้แคทออฟคอสมอสได้นี่ แต่ว่ามันก็ยังเขาเรียกว่าไงอะ มันก็ถือว่า เอ่อเจาะเกาะไม่ได้นะครับ ก็จะเสียเปรียบไอ้พวกมีชิวที่อยู่ข้างหน้า มา Hades กับพี่เสือทะเล เอาละเด้งซ่องที เขาว่ากันว่า Hades นี่อึดที่สุดในเกมจะอึดขนาดไหนนะครับผม ไอ้ด้านเนี้ยผมว่ายังไงก็ผ่านสบาย แต่ว่าถ้าไปเจอกับบามุดเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะ เพราะบามุดมันต่อยเรื่อยๆนะครับผม เออมาดี เราเคยเห็นเออ Hades ในซีรีส์แมวชนเทปไปแล้วใช่ไหม โอ้ ตอนนั้น Hades ยืนเดี่ยวเลยนะ ยืนแบบแท่งให้เพื่อนๆแบบ โอ้โห สบายมากเลย เอาละ Hades ถึงท่าแล้ว เอาละโดนลด damage การโจมตีไปนะครับผม เออ โจมตีเลย Hades เออ ทุบไป เทพเจ้าแห่งความตาย เออยังไง เออ เด้ง โอ้โห Hades ยังไง ไหวหรือเปล่า ตัวที่สอง ตัวที่สองยังขู่อ่า ผมกำลังจะบอกว่าตัวที่ซ่อนยัง cooldown ไม่เสร็จเลย ตัวแรกถึงท่านแล้ว อันนี้ยังไงก็ชนะแน่นอนครับผม เราจะรอจนกว่าท่ามันจะแตกจริงๆนะ อืม ปล่อยพลังไปเรื่อยๆ นี่ถ้า Hades นี่ได้แบบค่าการโจมตีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปอัพทาเล่นเพิ่มดีกว่า น่าจะโหดสุดๆไปเลยนะครับผม เอาละบาเริ่ม คุณผู้ชมดูดิ ขนาดท่าเรือแค่สามแสนนะตีตั้งนานยังไม่แตกเลยเอ้ย เฮ้ยยังไงท่านจะแตกแล้วคุณผู้ชม ท่านไก่แตกแล้ว อีกนิดเดียว เอออีกสักสองที เออนั่นแหละ เออ เอออีกทีหนึ่ง เออ ด้านแรกผ่านไปด้วยดี ไปดูตัวที่ซ่องกันดีกว่า หมาครับผม อันนี้ผมมาเจอกับอ้าวาคิริสุดสวยของผมนะ
Nope.
มาดูว่า Hades จะผ่านวาคิริไปได้หรือเปล่า ผู้ที่เอ่อได้คำล่ำลือว่าเป็นคนที่อึดที่สุดในเกม อืม มาแล้วผมอยากเห็นแบบเต็มๆมันนะมันมองไม่เห็นแล้วอะข้างบนมันเป็นอะไรอะผมจำไม่ได้ หรือมันไม่เคยให้เห็นว่า เออ มาดี มาครับผม Hades ตัวที่มีชื่อว่าอึดที่สุดในเกม เออทุ้มน้าไปหนึ่งที อือหือเป็นไงล่ะหมา อืมยังไง จะอือหือเป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลย เอาละ เดี๋ยวมาดูกันว่าท้าวาคิรีออกมาแล้วเนี่ย Hades ยังจะสู้ได้อยู่หรือเปล่า แม่ถือเขียวแบบย่างโหดเลย ไปเลย Hades เรียกวาคิรีออกมา Hades เนี่ยเป็นเทพเจ้าฝั่งกรีกนะ ส่วนวาคิรีนี่เป็นทหารรบของฝั่งนอร์ดนะครับผม เทพเจ้าที่มีพวกทออะไรอยู่นั่นนะ เอายังไม่ออกมาอีก เคาะบานตั้งนานแล้ว เออ มาดี เอาแล้วคุณผู้ชม ยังไง อือฮือ ความอึดนี่มัน อือฮือ โอ้โห โอ้โห ความอึดนี่มัน โอ้โห โอ้โห เป็นไง แม่ผมขอซูมตรงนี้หน่อย โอ้โห ดูครับคุณผู้ชม การต่อสู้ห้ำหั่นกันระหว่าง บอสทั้งสองฝ่าย อือฮือ ยังไง โอ้ Hades ยังอึดอยู่คุณผู้ชม โอ้โห พี่มี่ พี่ม่า พี่แมว พี่ช่าง เอ้ย ไม่มีพี่ช่าง มีแต่พี่มี่ โอ้ย Hades โดนลด อ่า ค่าสถานะการโจมตีนะครับผม โอ้โห ยังเดือดคุณผู้ชม ยังไง อือหือ battle cat Lab เอาผมเพิ่มเงินหน่อยดีกว่า กระเป๋าตังค์ผมเต็มละเอ้ย โอ้โห Hades ยังยืนอยู่ ยังยืนได้อยู่ อือหือ ความอึดนี่มันอะไรกัน อือหือ อือหือ มา ยังไง โอ้โห จะ อือหือ ผมว่า Hades น่าจะเลือด น่าจะเลือกครึ่งทางแล้ว ผมเดาดูนะ และไอ้ตัวที่มันมีปีกผีเสือนี่มันคือตัวอะไรวะ ผมเห็นมันอยู่ในทุกอันเลยอะ เออ มาดิ ยังไง ยังไง เออ นั่นแหละ เออ มา เออทุบหน้าไปเรื่อยๆอ้าว Hades เด้งหนึ่งทีคุณผู้ชม ตัวที่สองเตรียมตัว standby เลย อือหือเอาละผมเก็บกระเป๋าตังค์ไปก่อน เออจุ่มใส่หน้าจุ่มเอ้ยยังไงเฮ้ยวาคิริอึดเหมือนกันนี่ว่า อ้าววาคิริโอ้โหผมทักว่าอึดหน่อยอ้าวแล้ววาคิริได้ buff ที่เป็นอ่าการเพิ่ม ค่าสถานะการโจมตีนะครับผม ส่วน Hades ก็ยังยืนหยัดต่อสู้อยู่ ผมรอตัวแรก ไม่รอแล้วผมปล่อย Hades ตัวที่สองไปเลย เอ้ยใส่เดียวอือมา Hades ตัวที่สองมาแล้วคุณผู้ชม มาดูกันว่า Hades จะเอาอยู่หรือเปล่า โอ้โห สุดยอดแห่งการแท่ง อ่าเรียบร้อยเอาจริงผมไม่ต้องเอา Hades อีกตัวหนึ่งมาก็ได้นี่ว่าเอามาแค่ตัวเดียวก็อยู่ โอ้โห อือหือทุ่มใส่นะ เออมาดีจัดไป จัดไปเออเฮือ เออฮือ มา ตอกย้ำความรู้สึกโอ้โหเป็นไง เอาพี่มี่มันยิ้วล่างด้านแล้วมันก็ไม่โดนโจมตีนี่ว่า เรียบร้อยตัวสุดท้ายนะครับบาฮามุดแน่นอนว่า กำกึ่งนะเพราะบาฮามุดมันตีเร็วใช่ไหม มาลองดูกันดีกว่า แม่ผมนี่สัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น เอาละชิบะเองออกมาก่อนเลยมาทักทายผู้คนหน่อยเร็วเดี๋ยว Hades ออกแน่นอน อืมหมาเลยนี่แน่เป็นไงแล้ว เออชิบะ ชิบะเองอย่าทำเข็ม ตึง ตึงเป็นไงล่ะ นี่คือเออเหมือนกับเป็นต้นตำรับของพลังเซอร์เลยนะดูดิ มันทุ้มแชร์ไว้แล้วก็ให้ไอ้พวกศัตรูเขามาโดนโจมตีเนี่ย นี่ผมว่า ผมรู้สึกว่าบามุดเนี่ยมันจะโจมตีเร็วขึ้นใช่ไหม น่าจะทำให้อ่า Hades เราเนี่ยล้วงได้เลยนะครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ล้วงได้นะผมว่า โอ้โหใส่เดียว Hades ไป ไอโกะคือถ้าสมมติอันเนี้ย Hades ผ่านบามุดไปได้เนี่ยผมอยากจะลองไปเดี่ยวกับพระเจ้าเหมือนกันนะว่าถ้าเป็น Hades ตัวเดียวเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไอ้เอ่อเซตครั้งที่แล้วเนี่ยที่เป็นเอ่อ แมวชนเทป อี พี แรกเลยอะ ก็เซตเทพเจ้าก็ผ่านมาได้สบายๆนะครับผม โอ้ตอนนี้ Hades คุณผู้ชมดูดิโอ้โหจะ cooldown ทันไหมเนี่ย บามุดออกมาแน่นอน อืมยังไง ยังไงครึ่งทางแล้วผมอุกจะอัก ผมตื่นเต้นคุณผู้ชม ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆอืมอืมอืมมา เอาแล้วบามุดอุ้ยต่อยยังโหด อุ้ยคุณผู้ชมดูดิบามุดต่อยแบบ ไม่บรรยะบรรยังอืมผมยิงปืนก้อนหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยหาเดดเด้งหนึ่งทีคุณผู้ชม งานเขาผมละ เฮ้ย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 อ่า Hades ไปแล้วคุณผู้ชม เอาไม่อยู่ อุ้ยบามุดตียังแรงเลยอะ อุ้ย เออ โอ้ ลดไปแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม ก็สรุปได้ว่านะครับ อ่า Hades เนี่ยเป็น tanker ที่อยู่ในสาย Uber ที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าสมมติว่าเอาไปเล่นแล้วแบบให้มันยืนกันๆไว้นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ย อ่า คนที่เล่นมาถึงช่วงท้ายเกมแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อ่า แมวพวก rare หรือ super rare เนี่ยก็เอามาใช้แทนกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยืนแทงตลอดเวลาเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่มี Hades เนี่ยเล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยก็สามารถเอานำติดไปได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ผม ผมเคยใช้มันอยู่นะครับผม วันนี้เนี่ยช่วง Battle Cat Lab กับไส้เดี่ยวนะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ครั้งหน้านะผมจะเอาไส้เดี่ยวอะไรมาผมใบให้ว่าเป็น Uber เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมารอติดตามได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า